รอบนี้หนูเอาจริงแล้วนะ
โอเค จะดูที่คนเอาจริงจะทำยังไง เฮ้ย ตั้งกล่องได้แล้ว
นี่เลยต้อง ไหนนะเออเปิด อ่า เก็บยังอ่ะ
เก็บไปแล้ว
ไม่เดินมาเก็บว่าเอานั่นโดนเขาขโมยไปหมดเลย
เก็บไปแล้ว เก็บไปแล้วโว้ยทำอะไรอะหาของยัง มีปืนยัง
หาของนี่ไงบอกว่าจะเอาจริงแล้ว
เอา DBS เปล่า
ไม่เอา โอ้เอาจริงใครเขาเล่น DBS กัน
เออ
Don't give up. Your teammates can still recall you.
เฮ้ย ไปชุบทันนะเนี่ย ทันไหม
ก็ชุบทันไง ทัน ถ้าไม่โดนยิงซะก่อนรถอ่ะ
<laughs> ถ้าไม่โดนยิงซะก่อน <laughs> พูดยังไม่ทันขาดคำเลยโดนยิงซะก่อน <coughs>
มีรถอยู่ตรงนั้นอะมีรถสีส้มอยู่ตรงทางโน้น
เหรอ
เออทางที่หนูกำลังจะวิ่งไปอะ
เอาวะ
อ้าว เบอร์สี่น็อกแล้ว
<laughs>
ไปเลย มุดท่อไปเลย ไม่ได้ใช่ไหมมุดท่อไม่ได้ มุดท่อไม่ได้หนู
ใช่ เพราะมันไม่ใช่มาริโอ
ไปเลยไปข้างหน้าเลย
อ้าว
โอ้โหแล้วที่เรียกอยู่โคตรไกล
เหมือนโมกุอีก ไม่ขำสักหน่อยอ่ะ
อะไรวะอ๋อมุกมาริโอเหรอ
<laughs> เออช่างมันแล้วกัน
Awesome.
ตัวอะไรวะ
Awesome.
ตัว
Thanks.
มึงเป็นอะไรกับไอเอิร์ธมากไหมวะ
เป็นคน อะไร
ไม่ลด ก็กดถูกใจกดอะไรกดชมคนอื่นก็มาที่เบอร์มึงอย่างเดียวเลย
คุณจะไปรู้เหรอ
I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate.
แจง
Thanks.
เอาแล้ว
Thanks.
เอาจริงแล้วนะ เอาจริงแล้วนะ
ก่อนขึ้นเครื่องก็พูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ หนูไม่จำได้แล้วว่าหนูจะพูด ด้วย
อ๋อ
หนูก็อยากจะเอาจริงแหละแต่มันไม่มีของอะไรให้หนูเลยว่ะ
โอเค
เฮ้ยมีรถมีรถมามีรถมา
ชิบหายแล้ว
อ้าว หายแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยนอนนอน
แก้ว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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแก้วเข้าบ้านก่อนนะ ระเบิด
มาแล้ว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 
เนี่ยระเบิดไป
Watch out!
ได้เลย
Watch out!
ช่วยกันอยู่
เฮ้ยข้างบนไป
Watch out! Watch out!
มาอยู่ข้างบนข้างบน ไม่มีระเบิดว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้ะ
โอเคน็อกน็อกน็อก มันมีกี่ตัว ทำไมตีน
เฮ้ยมันมาแล้วพี่เอิร์ธ
นั่งก่อนพี่นั่งก่อน
อันไง
เฮ้ยอะไรแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันชุบ <laughs> ชุบเรื่องประตู <laughs> ชุบใครวะอ๋อไม่เข้ามาเข้ามาเบอร์3เข้ามาก่อน ชุบทีละคน อ้าวแก้วตายเหรอ
ผมเอาเมื่อกี้ ประตูหนีบ
เออตายนะแล้ว
แก้ว ไหนบอกเอาจริงไง
นี่ไงเอาจริง จะนอนดูแบบจริงจังแล้วนะเนี่ยหนูบอกอย่างนี้
โอเค
เนี่ยทำไมคนอื่นเขาไม่เห็นตีลังกาเหมือนพี่เลย
ก็พี่ขับเนี่ย
เอาเหรอ
พี่ขับอยู่
พี่ขับเหรอ
เออ เอ้า หลังคาเลย เนี่ยบ้านนี้มีน้ำมัน มันอยู่หลังคาว่ะ <laughs> จะออกไปยิงยังไงวะเนี่ย
พี่ก็ยิงขึ้นฟ้าดิเดี๋ยวมันก็ทะลุหลัง
เอ้า
เอ้า
เฮ้ย มันตะแคง ได้ชุบได้พี่ ตะแคงยิงทะลุหน้าต่าง
ไป
เกมนี้แยะ ฮันแน่ปาไฟ
ออกไปข้างนอกแล้วก็ยิงมันมา
เฮ้ยมีตัวมาเสริมมีตัวมาเสริม เออ
เฮ้ย โดนระเบิด
มีตัวมาเสริมมีตัวมาเสริมมามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ย เป็นไงล่ะเอาจริง
อะไรล่ะ
เออ
เฮ้ย
อันนี้มันคืออะไรวะ
ดูอ่ะ
สายดูดยังไม่เปิดคืออะไรวะ
คุณต้องรอจนกว่าทรายจะเปิด
ล้อไอ้ตัวเนี้ยเดินผ่านมาเนี่ย
อ๋อไอตัวบนหัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเค
จะมีแสงเหลือง
แล้วมันมีไว้ทำอะไรอะคะ
ขึ้นไปข้างบนละมั้ง
ๆขึ้นไปข้างบนเอาของใช่
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เคยขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
ขึ้นแล้ว
อุ๊ย โห
ของเพียบของเพียบ ต้องหากระเป๋าสามอ่ะเดี๋ยวจะเก็บของได้ อุ๊ยมีงูเห็นงูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงูมาแต่ว่าฉากยังไม่มาเฮ้ยมีคนมีคน
ระวังงูนะระวังงูนะ
มีคน
ตายแล้วงู
มีคนนะมีคนนะ
มีคนด้วยเหรอ
มีเมื่อกี้ได้ยินเสียงนี่ไง อยู่ใกล้ๆ โอ้ยแหลกแหลกแหลก แก้วแก้ว
เฮ้ยเอ้ยเชี่ยเชี่ยที่แล้วงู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  งู
โอ้ย ไม่ต้องยิงไอ้ตัวนั้นยิงคนดีกว่า
อืมไม่ทัน เรียบร้อย
นะยิงคนยิงคน
งู
สุด ไม่มีใครรอดเลย <laughs> อ้าว เฮ้ย
อ้าว
เรามีสิทธิ์เกิดใช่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 ด่านนี้เราเกิดได้ครั้งหนึ่ง โดยไม่ต้องขอ
เดี๋ยวนะ
Please recall me.
อ่า
พี่เอิร์ธได้แมลงปะ
ใช่ใช่ได้แมลงมาไง งั้นลงนี่แล้วกัน
ว่าแล้วเชียร์ เรียกด้วยเรียกด้วย
โอเคโอเคดีนะเก็บแมลงมาได้ตัวหนึ่ง
อ๋อ
เอ๊ะหรือว่าตรงนี้ดีวะใกล้กว่าไหม ถ้าไปทางนี้มัน
ที่ไหนวะ
ต้องให้
มีเครื่องบินอีกลำหนึ่งทางขวามือด้วยดิ เอาวะไปก็ไป ไกลไปถึงไหมวะ
อันนั้นมัน airdrop ไม่ใช่เหรอเนี่ย airdrop
เออวะ
airdrop
อ่ะ เฮ้ย ลงตรงนี้แล้วกันมันต้องมีรถสักคันหนึ่งแหละ รถสักคันขอรถสักคัน ไม่มี เฮ้ย
จะวิ่งหาเสาชุบอะ
โอ้โหไม่มี
เสาชุบนู่นอยู่ซ้ายมือนู่น
อยู่นู่นด้วย
นี่ตรงนี้เพื่อจะมาเอารถไม่มีรถอีกเดี๋ยวดิ
มีแต่รถพัง
เอออย่างที่จริงมันต้อง
มาหยวนหยวนวิ่ง วิ่งไปดู airdrop ด้วยครับหยวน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 
<laughs> จริงๆมันควรจะมีรถสักคันสองคันแถวนี้
ไม่ไงรถข้างหน้าไม่ไงสีส้มๆไม่ใช่เหรอ
เออแหมพอดีเลย
ใช่ใช่ใช่วิ่งได้
พอดีกับ airdrop เลย
โอ้โหตรง airdrop เลย
เฮ้ย
เฮ้ยระวังระวังคน
เฮ้ยคน
มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น มาหันหลังอยู่มาหันหลัง คนหรือ bot วะเนี่ย
คน
ต้องชิงยิงก่อนนะต้องชิงยิงก่อนนะ ต้องไปซ้ำมันไปซ้ำมันกัน ไปซ้ำ
มันตายเลยมันตายเลย เก็บทุกอย่าง
Please recall me.
เก็บทุกอย่างครับเดี๋ยวไปครับ
จะหามากเลยถ้าเจอรถแล้วไม่มีน้ำมันเนี่ย
เสียดาย
โอเค
<laughs> ครึ่งถังมั้ง
ไปเร็ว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 
โอ้ยน้ำมันเต็มถังสบายสบาย โอ้วงอยู่เกาะด้วย
ต้องขับย้อนเข้ามาในวงอีก
โอ้ยโอ้ย
เอาเฮ้ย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  โอ้ย
มึงขับรถตามมึงขับรถตาม
โอ้ย จุกจุกจุก
<laughs> ขับรถตาม
รถก็เร็ว
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตายซะยอมตายซะ
เพื่ออะไรครับเนี่ย
<laughs>
ลงตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้แหละ อย่าไปกลัวดิ
ผมยังไม่พร้อมที่จะตาย
เก็บปืนไว้แล้วก็ ดักอยู่ในมุมบ้าน เราไม่ต้องเก็บของวิ่งเก็บของให้เสียแรง เรารอคนอื่นเก็บของมาให้เราดีกว่า
เอา step เดิมเลยเหรอ
เออ
โอ้ตีนเต็มเลยจะลงจากหลังคาได้ไหมเนี่ย
โอ้ย ใครยิงกูวะ อืม มันเล็งอยู่นานแล้วสินะ
เชื่อไหม
โอ้คนเยอะตรงนี้คนเยอะ แล้วแกอยู่ไหนอะ
โอ้พี่หนูลงจากหลังคาไม่ได้เลยบนหลังคาไงมาปล่อยหนูบนหลังคาเนี่ย
<laughs> แล้วไม่วิ่งลงมา
แล้วหนูก็ลงไปไม่ได้เลย
<laughs>
โอ้โห
เฮ้ยพี่กลับมาแล้วพี่กลับมาแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะ
พี่กลับมาแล้วใจเย็นใจเย็น
อือหือ
เดี๋ยวพี่มาเรียกคนตรงนี้ดีกว่า
ไปเรียกเขา ไปเรียกคน
เออ
อ๋อโดนยิงแล้ว
โอเคพี่ไปลงไม่โอเคลงนี้เลยแล้วกันใกล้ๆ
ในที่สุด
ทำไมกูไม่ลงนี่ล่ะ เออ แก้วตายได้ก็ตายเลยเดี๋ยวพี่เรียกให้
เร็วๆเร็วๆ ทำไมพี่ ทำไมพี่
<laughs>
ทำไมพี่
ตายได้เลย
ทำไรอย่างนี้
เร็วเดี๋ยวพี่จะได้เรียกพร้อมคนอื่นเขา
หนู เรียกไปก่อนเลย
โอเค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 แก้วอยู่บนหลังคาเหรอ ยังไม่ลงมาอีกเหรอ
ไปแล้วลงแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค
วิ่งไปแล้วออกแล้ว
เดี๋ยวจะไปรอชุบเลยแล้วกัน
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ว่าแต่พวกพี่อยู่ไหนกันวะอยู่ยาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ มาได้ปะล่ะ
ไปได้ไปได้ไปได้ เจอรถละเจอรถละ
โอเค
โอ้ เฮียไปไม่ได้
<laughs>
แต่ก็
โอเค
เฮีย
เดี๋ยวไปเรียกเดี๋ยวไปเรียก
แม่งขี่ มันขี่รถตามมายิงเลยอะ
โอเค
จะถึงรถแล้วเชียว
กำลังไปเรียก บอกแล้ว
I'm recalling a teammate.
คุณต่อยผมทำไมครับ คุณอยากมีเหลืองเหรอ?